สวัสดีค่ะนุ่นนะคะ ในยุคนี้นะคะ สุขภาพของเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่ใช่แค่การป้องกันตัวจากมลพิษและอากาศภายนอกเท่านั้น แม้ว่าเราจะอยู่ในบ้านนะคะ เราก็ต้องดูแลป้องกันตัวเองเหมือนกันค่ะ เพราะว่าฝุ่นเอย PM 2.5 เอยนะคะ มันสามารถลอยเข้ามาผ่านอากาศได้ทุกที่เลยค่ะ
และนี่ก็คือแผ่นดักจับสิ่งแปลกปลอมในอากาศยี่ห้อ 3M รุ่นที่นุ่นจะแนะนำนะคะก็คือรุ่นสีม่วงค่ะ เหมาะสำหรับกรองแบคทีเรียและฝุ่นละออง ด้วยนวัตกรรมแผ่นกรองอากาศแบบไฟฟ้าสถิต ทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็ก ช่วยในการดักจับอนุภาคเล็กได้ถึง 0.3 ไมครอน ดักจับได้ทั้งไรฝุ่น แบคทีเรียต่างๆ รวมทั้งสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้มากถึง 96% ใครที่เป็นโรคภูมิแพ้แนะนำเลยนะคะ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ถอดแผ่นกรองอากาศออกจากเครื่องปรับอากาศก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการวัดแผ่นดักจับสิ่งแปลกปลอมในอากาศยี่ห้อ 3M นะคะ โดยพื้นที่จะใช้ประมาณ 70% ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำกาว2หน้าติดแผ่น 3M นะคะ ลงไปกับแผ่นกรองอากาศแอร์ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ติดตั้งแผ่นกรองกลับเข้าไปในเครื่องปรับอากาศ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เขียนวันที่ลงไปค่ะ ถ้าแผ่นดักจับสิ่งแปลกปลอมในอากาศนะคะ เปลี่ยนเป็นสีเทาเข้มแล้วก็ควรเปลี่ยนได้เลยค่ะ หลังจากที่ได้ลองติดตั้งแผ่น 3M ลงไปในแอร์นะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าอากาศที่ออกมามันบริสุทธิ์ขึ้นเยอะเลยค่ะ และยังช่วยลดการเกิดภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะ อย่างที่บ้านนู่นนะคะเป็นภูมิแพ้กันทั้งบ้านเลย ก็รู้สึกว่ามันช่วยลดการเกิดภูมิแพ้ได้เยอะเลยค่ะ
สำหรับตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาคือติดตั้งง่ายมากค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาช่วยให้เราและครอบครัวของเรานะคะ ได้สูดอากาศที่มันบริสุทธิ์ขึ้นหลายเท่าเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็ 3M Delivery ค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ